พี่น้องมื้อนี้นะครับ อ่า เอฟ ซี นะครับมื้อนี้มาหดน้ำต้นไม้ครับ ปลูกบักม่วง เงาะนะครับ ก็มี โซลาร์เซลล์เด้อนะครับ เนี่ยกำลังช่วงหน้าแล้งครับ อันนี้จักเพิ่นเผาหยังหรือว่าไฟไหม้หยังบ่ครับนี่เนาะ เบิ่งควันเด้อพี่น้อง โอ้ย เผาคักเผาเนี่ย นะครับ เนี่ยส่งผลต่อโลกของเฮาอยู่เด้นี่ แต่เพิ่นก็บ่ได้คิดอิหยังนะครับเนาะ ครับสภาพสวนนะครับหน้าแล้ง วันที่เจ็ดเมษายนนะครับ ก็เตรียม อันนี้ก็ต้นมะม่วงครับ ติดแล้วล่ะนะครับ สภาพ สวนนะครับ เดือน เมษายนนะครับเนาะ ก็ว่าง อันนี้น้ำบาดาลนี่ครับเจาะนะครับ สงสารต้นไม้ อันนี้ก็ มะยงชิดนะครับบ่แม่นแต่ปลูกป่าอย่างเดียวเด้อพี่น้อง อ๋อปลูกแนวอยู่แนวกินนำครับ หลายต้นอยู่บักม่วงก็มีนะครับกล้วย ติ้วกำลังออกครับ ติ้ว สิพาไปเบิ่งต้นติ้วครับ กินกับลาบงัวแกง ใส่ปลาแกงใส่ ไข่มดแดงครับนี่เห็นบ่ครับโอ้ยเฮ็ดซ้ำนี่ก็มีกินเด้อนี่เด้อ นี่ครับปลูกป่าแล้วสิกินหยังนี่ปลูกต้นติ้วก็ได้กินต้นติ้วแล้วครับนี่ นะครับติดเริ่มติดแล้วครับเนาะ แต่ควันก็เผาไปเรื่อยๆครับโอ้ยชี เพิ่นเผาอิหยังน้อนี่นะครับควันเป็นตาย้านให้ นี่ครับสภาพ โดยทั่วไปนะครับ แต่ตะไคร่นี่ทนอีหลีพี่น้องนะครับรดน้ำ รดน้ำอาทิตย์หนึ่งได้ รดน้ำทีหนึ่งได้อาทิตย์หนึ่งเลยครับนี่ก็อยู่ใกล้ๆกกกล้วยครับกกกล้วยก็ทนคือกัน เบิ่งกันไปครับนี่ครับผักติ้วอีกครับนี่ ติ้ว นะครับติ้วหลายติ้วอยู่ครับเนี่ย เนาะ นี่ครับสภาพสวนหน้าแล้งนะครับ ผมได้มีฮอด ยู เอฟ โอ ผมเด้อครับมาสวนกลางค่ำกลางคืน ต้องมีแสงสว่างนะครับเนาะ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ อันนี้ก็ติ้วเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเป็นแต่กินกับลาบ กับป่นแซ่บบองปลาแดกเนาะ คือสิแซ่บเว้ามากก็น้ำลายไหล นะครับก็ปลูกเป็นแถวไปนะครับเห็นบ่ กะว่าสิต่อไปก็สิเบิ่งดอกติ้วนะครับเนาะ พี่น้องอยากกินก็มาเก็บนะครับ ยังเก็บยังโป่งเพิ่นว่า นี่ตะไคร้ครับ อันนี้ก็ทางตรงกลางไปครับ อ่า ติ้ว อันนี้คือจังเบิ่งคือจังสิตายเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าโอ้เงาเพิ่นบ่ตายเด้อครับ สู้ตายอีหลีทนอีหลีต้นติ้ว อันนี้ก็บักนาวครับบักนาว อ่า จักหน่อยก็สิได้กินหน่วยนะครับ เอา อันนี้ก็ยางนานะครับโอ้อีกคนละสามสิบปี นะครับรุ่นกันงามซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วครับเนี่ย ขนใบใหม่มาทิมครับว่าต้องเผาดอก นะครับ เห็นว่าเพิ่นเผาโอ้ควันครับก็ปรมาณูพี่น้อง มะยงชิด อันนี้ก็ยังครับนี่โอ้ย เงาะครับนี่เงาะ เงาะหรือแงะครับเงาะตัวนี้เออเงาะนะครับ กลมๆแล้วมีขนด้วยครับเงาะครับเงาะ เออ กระปลูกไปครับปลูกสุยาง อ่าบ่มีแต่ต้นยางนาครับต้นแดงก็มีครับช่วงนี้กำลังออกยอด มาเบิ่งนี่ก่อนครับนี่มะยงชิดเนาะโอ้ชอบแดดว่าซั่น นี่ก็ทนเด้อพี่น้องนี่ เปรี้ยวอมหวานเนาะ ปลูกไว้ครับพอได้อยู่ได้กิน อีกต้นหนึ่งครับเนี่ยโอ้ยดีใจครับเนี่ย ให้เดาครับต้นหยังครับเนี่ย ต้นหยังเนาะคือมางามแท้ล่ะ นี่ครับ หน้านี่สันต้นใหญ่ๆมันสิออกดอกต้นละหน้าแล้ง ต้นอิหยังเนาะอยู่กลางทุ่งดอกหอมๆเลย ลืมเด้อบัดนี้พี่น้อง โอ้เฒ่าแล้วก็หลงก็ลืม พะยอมโอ้ต้นพะยอม อันนี้ก็พะยอมปลูกใหม่ครับปลูกผิดฤดูครับแต่ก็ทน สู้เฮาสู้เฮานะครับ อ่าอีกต้นหนึ่งสุดยอดในความทนเด้อพี่น้อง แต่ก็ใหญ่ซ่าเด้อเพิ่นว่า ใหญ่ซ่า นี่ครับ ไม้แดงนะครับ อันใหญ่แล้วก็ เอาต้นไปเฮ็ดเสาตัวเพิ่นว่า อ่าปราชญ์ผู้รู้เพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดเสาว่าซั่น อ่าอีกอันนึงครับ อันนี้ก็ต้นหว้าครับลุ้นกันไปครับอันนี้ได้มาฟรีครับสงสารมันก็เอามาปลูก อีกต่อไปต้นหนึ่งครับอันนี้ก็ทนคือกัน เบิ่งต้นนี้เนาะ นี่ มะค่าแต้ครับมะค่าแต้อันนี้ก็ แล้วแต่มองครับมองมองต้นต้องต้นนี่สูงท่วมหัวพู้นล่ะ มะค่าแต้ อันนี้ก็พะยุงครับพะยุงนี่ก็ทนครับ พะยุง อันนั้นก็ กฐินเทพา นะครับ แถวนั้นก็สิเป็น อุจจาระเหล็กอ่าปลูกไปทั่วทั่วทีทั่วแดนครับ กฐินเทพาก็สิปลูกรอบๆมีหญ้าหวานอิสราเอลผมนะครับทนดีครับหญ้าหวานอิสราเอลสมชื่อ นะครับ ปลูกหลายอย่างครับ หน้าแล้งก็จั่งซี้ล่ะครับ คือจั่งอยู่ทุ่งสะวันนานี่ล่ะ ขวดบ่ทันได้เก็บเด้อพี่น้อง ครับเอาไว้ให้ ถังน้ำ ปลูกไว้อย่างละต้นสองต้น ของอยู่ของกินครับ แต่ว่าผมเน้นปลูกป่าครับ เนาะ มีต้นไม้สลับกันไปครับ กำลังทดลองว่าต้นไหนรอดบ่รอด นี่ครับไม้แดงครับใหญ่อยู่เด้อเนาะนี่ อันนี้ข้างล่างนี่ ฮอยแตกๆนี่ถมตอยูนะครับนี่ลงไปนี่กำลังยุบแล้วนี่ ครับถมตอยู โอ้อันนี้ก็พาพายามะละกอนะครับมะละกอ อันนี้ก็เป็นแทงแปลงผักเก่านะครับ ที่ถ่ายลงคลิปตะกี้ ก็เอามาปลูก มะละกอนะครับสิได้กินอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับผักชีนี่ แกะ แปลงผักเก่าครับ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เห็นหยังเห็นบ่ครับถืกหม่องมันก็ใหญ่อยู่เด้นี่ มะค่าแต้ครับถืกหม่องก็ใหญ่อยู่ครับนี่ นี่ก็แดงสลับกันไป แต่อันนี้ก็เคยเห็นนะครับที่เคยลงคลิปไป เห็นบ่ กฐินณรงค์ครับปลิวมาเกิดเอง แต่ยอดฮิตของผมตอนนี้คือ นี่ครับ ประดูป่านี่ครับประดูป่าอู้กำลังงาม พี่น้อง นี่ก็ทนเด้อพี่น้อง ก็ใหญ่ซ่าอยู่นะครับ มีทั้งไม้ อายุสั้น อายุกลาง แล้วก็ บำนาญครับ อันนี้ครับนี่ อันนี้ยังครับนี่โอ้ยผมว่ามันตายเลยพี่น้องโดนเหยียบไปหลายรอบเลยนี่ เจรังนะผมให้ชื่อว่าเจรัง อ่าต้นรังนะครับ นี่กำลังโป่ง โดนเหยียบไปจักรอบบุ อ่ามะค่าแต้หน่อยเนาะ ปลูกเป็นแถวครับ บักม่วง โชคอนันต์นะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ ยางงากระว่าง มีมะขามป้อมโอ้ควันกันเริ่ม มาท่านดับอยู่ครับเผายังบุ นี่ครับมะค่าแต้ งาม นี่ครับอันนี้บักขามป้อมครับใหญ่แล้วขามป้อม ครับ ต้องพูดกับบักจะบกครับว่าดิ เอาแสงให้โซลาร์เซลล์นะครับทางคุณอ๋อ อันนี้ก็ชิงชัน อ่าชิงชันนะครับ อันนี้เหมาะกับ ประดู่อีหลีพี่น้องนี่เห็นบ่ งามครับช่วงนี้ อีกอย่างหนึ่งครับสักมีไว้เนาะพอได้คุยกับเพิ่นนำเนี่ยต้นสัก มีหอดมีเด้อครับนี่ กะเพรากะเพรานะครับโอ้อยู่ป่านี่มีกะเพราด้วยพี่น้อง พบกับนางแบบของเรานะครับ หมูตอนสองตัว อ๋อ นี่ครับ เรามีสระว่ายน้ำ ไม่ต้องไปไกลพี่น้อง อยู่สวนก็มีสระนะครับ เออเด็กไม้มือนี้ปลูกครับ มะฮอกกานีเห็นไหมครับมะฮอกกานี อ๋อ นี่หมูตอนอยู่สองตัว นี่ครับ นางแบบของเรา สิมาเล่นน้ำนี่ครับ อ่าขางบัวเขาก็มีอย่างเนี้ย นี่ครับมะเขือพวงโอ้คือเป็นตลับแต่มะเขือพวง ปลูกไม้ อันนี้ก็พริกนะครับซื้อมาถุงเดียวก็ได้หลายต้นมาแยกปลูกเอาครับ อันนี้ก็หัวตะปูครับอ่า คือมะละกอเนาะ สูตรต้มยำมะละกอ อันนี้ก็ มะนาว อันนี้ก็ชัยยานะครับชัยยา เพิ่งเสียบ อันนี้ก็ ต้นบักข้อครับต้นบักข้อ ซื้อมาว่างว่านบักข้อครับ ผลไม้ตามทุ่งนาคิดฮอดสมัยเด็กๆครับอันนี้ต้นบักข้อ อันนี้ก็เพกาเพคะนะครับอันนี้เพกา อืม บ่ทันเบิดเด้ครับนี่ นี่ต้นสัก ข้างต้นสักกับตะไคร้ครับตะไคร้ เห็นบ่จะอยู่อยู่แนวกินเลยนี่ เสียมันใหญ่กินบ่หมดดอกครับ นี่เพกานะครับ อันนี้เพิ่งเอามาซ่อมใหม่ครับนี่พระเอกในสวนผม ประดูนะครับ อ่าเฮาเฮ็ดนะครับ โซลาร์เซลล์ครับสูงต้องมีน้ำการเกษตรต้องมีน้ำ อันนี้พี่รัง ต้นรังเฮากำลังงาม ก็ที่อยู่ใกล้ๆกับ พะยุงนะครับเนาะ กำลัง พัฒนากันต่อไป นะครับ ยามแลงก็มานั่งอาบน้ำอยู่นี่แหละครับ คุยกัน เนาะ ในนี่ก็สิมีหวกด้วยครับหวก ตัวนี้น้อยนะครับหวก เขียดหวกอึ่งฝนตกมาจะมีอึ่งครับ มื้อนี้ก็ จบคลิปไปซ้ำนี้ครับ โอ้สามีขยะหลายคนมาถิ่มสวนผมนะครับจะต้องเผาครับ ซ้ำนี้แหละครับ